Diana Spencer ชีวิตเจ้าหญิงแห่งประชาชน เรื่องจริงสิบ Insight สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum Podcast วันนี้เราอยากพาเพื่อนๆทุกคนย้อนกลับไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แม้จะจากโลกนี้ไปนานแล้ว แต่ภาพลักษณ์ของเธอก็ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจคนทั่วโลก และโลกทั้งใบเคยเรียกเธอว่า เจ้าหญิงแห่งประชาชน หรือ People's Princess เธอคือ Diana Spencer เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ผู้หญิงที่ไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังทำให้ทั้งโลกจดจำด้วยรอยยิ้ม น้ำตา และความกล้าหาญของหัวใจ ก่อนจะเล่าเรื่องของไดอาน่า เราอยากชวนเพื่อนๆทำความเข้าใจกับตระกูลของเธอก่อนค่ะ ตระกูลสเปนเซอร์เป็นหนึ่งในตระกูลขุนนางเก่าแก่ของอังกฤษ ที่มีบทบาทยาวนานตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า เป็นสายตระกูลที่ใกล้ชิดราชวงศ์อังกฤษมาโดยตลอด ครอบครองที่ดินและคฤหาสน์อันยิ่งใหญ่เช่น Althorp Estate ซึ่งมีพื้นที่กว่า หมื่นสามพัน เอเคอร์ Althorp Estate ยังเป็นบ้านเกิดของไดอาน่า และถูกใช้เป็นที่ดินประจำตระกูลมาหลายร้อยปี ตระกูลนี้มีทั้งนักการเมือง นักการทหาร และยังเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับราชสำนักอังกฤษ เรียกได้ว่า ตระกูลสเปนเซอร์คือสะพานเชื่อมระหว่างขุนนางเก่าและราชวงศ์ การที่ไดอาน่าเกิดมาในตระกูลนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเหมือนการถูกวางไว้ในเส้นทางที่ต้องเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ตั้งแต่ต้น ไดอาน่า ฟรานซิส สเปนเซอร์ เกิดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ที่แซนดริงแฮม เธอเป็นลูกสาวของเอ็ดเวิร์ด จอห์น สเปนเซอร์ หรือไวส์เคาท์ออลธอร์ป และฟรานซิส แชนคีด แม้จะเป็นตระกูลขุนนางเก่าแก่ แต่ชีวิตวัยเด็กของเธอกลับเต็มไปด้วยรอยร้าวจากการหย่าร้างของพ่อแม่ ซึ่งทิ้งบาดแผลลึกในใจเธอมาตลอดชีวิต ก่อนที่เราจะพูดถึงชีวิตและมรดกทางสังคมของเธอ เราขอชวนเพื่อนๆ มองไปที่ Diana Pose หรือท่าทางที่เธอมักจะก้มศีรษะเล็กน้อย ยกสายตาขึ้นมองแบบอ่อนโยน และมีรอยยิ้มเจือความเศร้าเล็กน้อย นักจิตวิทยามองว่านี่คือภาษากายที่ส่งพลังมหาศาล มันสื่อถึงความน่าเอ็นดู เพราะเธอดูไม่ใช่คนสูงส่งเกินเอื้อมมือ แต่กลับเปราะบางเหมือนเรา มันสื่อถึงความน่าสงสาร เพราะผู้คนรู้สึกอยากปกป้องเธอ และมันยังเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ตั้งใจ ที่ทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงของประชาชนมากกว่าเจ้าหญิงของราชวงศ์อังกฤษ ไดอาน่ารู้ว่าทุกสายตาจับจ้องเธอ เสื้อผ้าของเธอไม่ได้เป็นเพียงแฟชั่น แต่คือภาษาการสื่อสาร เช่น การใส่ชุดสีฟ้าพาสเทลในวันหมั้น เพื่อสร้างภาพลักษณ์ความบริสุทธิ์อ่อนหวาน หรือแม้แต่ Revenge Dress ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่กลายเป็นตำนาน เธอใช้แฟชั่นเป็นอาวุธเงียบในการบอกเล่าเรื่องราวชีวิต แม้สื่ออังกฤษจะโหดร้ายเพียงใด แต่ไดอาน่ากลับใช้สื่อเป็นเวทีของเธอ เธอรู้วิธีหันมุม หยุดก้าว หรือแม้แต่สบตากล้อง เพื่อดึงดูดความสนใจ ทุกครั้งที่เธอเดินออกมา มันคือการแสดงที่ทรงพลังโดยไม่ต้องพูดคำใด ไดอาน่าไม่ยอมเป็นเพียงเงาของเจ้าชายชาลส์ แต่เธอเลือกที่จะเข้าใกล้ประชาชนมากขึ้น ลงไปนั่งจับเด็กๆ สัมผัสผู้ป่วยด้วยมือเปล่า ทำในสิ่งที่ราชวงศ์ไม่เคยทำมาก่อน ในยุค แปดสิบ ที่คนส่วนใหญ่กลัวแม้แต่การสัมผัส ไดอาน่ากลับจับมือและกอดผู้ป่วย เอช ไอ วี อย่างเปิดเผย ภาพนั้นเปลี่ยนทัศนคติของทั้งโลกต่อผู้ติดเชื้อ นี่คือจุดเปลี่ยนเชิงมนุษยธรรมครั้งใหญ่ ภาพไดอาน่าเดินผ่านสนามทุ่นระเบิดในแองโกลาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คือสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ และเป็นจุดเริ่มต้นของการผลักดันสนธิสัญญาออตทาวาทรีดีที่แบนการใช้ทุ่นระเบิดทั่วโลก การให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Panorama ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า กลายเป็นตำนานกับคำพูดที่ว่า "There were three of us in this marriage" มันสะท้อนความเจ็บปวด ความกล้า และการท้าทายกฎของราชวงศ์อังกฤษอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ไดอาน่าเคยเปิดใจว่าเธอเคยเผชิญกับบูลิเมียและความเจ็บปวดทางใจ แต่เธอเลือกที่จะพูดออกมาไม่ปิดบัง ซึ่งในเวลานั้นเป็นสิ่งที่แทบไม่มีใครในสังคมชนชั้นสูงกล้ายอมรับ การจากไปของเธอในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของเธอลบเลือนไป กลับยิ่งทำให้เธอกลายเป็นตำนานของความรัก และความสูญเสียที่ทั้งโลกหลั่งน้ำตา เพื่อนๆ คะ ไดอาน่าไม่ได้เป็นแค่เจ้าหญิงที่อยู่แค่เพียงในหอคอยงาช้าง แต่เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้หัวใจเปลี่ยนแปลงโลก เธอทำให้เราเห็นว่าความอ่อนโยนก็เป็นพลังได้ ผลงานของเธอทั้งด้านสังคม การรณรงค์และภาพลักษณ์เป็นแม่ยังคงส่งแรงบันดาลใจต่อคนทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ สิ่งสำคัญที่เราทุกคนได้เรียนรู้จากไดอาน่าก็คือ ความล้มเหลว ความเจ็บปวด และความผิดหวัง ไม่ได้เป็นจุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เราลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ นี่คือเรื่องราวของ Diana Spencer หรือเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งผู้คนค่ะ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับเธอ ลองแชร์มุมมองไว้ในคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจจากบุคคลในประวัติศาสตร์คนอื่นๆ ค่ะ ขอบคุณที่ร่วมรำลึกถึงเรื่องราวดีๆ กับเราในวันนี้ และร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ